โรคภัยไข้เจ็บสมัยนี้มันน่ากลัวนะคะ โรคภัยไข้เจ็บหรือว่าโรคเรื้อรัง มันเกิดจากพฤติกรรมการกินนะ ส่วนใหญ่จะเกิดจากพฤติกรรมการกินและขาดการออกกำลังกาย เลือกกินอาหารที่มีไขมันสูง ด้วย เวลากระชั้นชิด ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทุกคนหันมาดูแลตัวเองนะ เลือกกิน เลือกรับประทานอาหาร และก็ ออกกำลังกาย อย่างน้อยเวลาว่างๆอะค่ะ เวลาว่างๆก็หันมาออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆ แต่การกินคือ เรื่องที่สำคัญนะ วันนี้ก็ดื่มนะคะ เป็นกาแฟดำเพียว ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่น้ำหวานอะไรเลย เป็นกาแฟกับน้ำร้อนอย่างเดียว มันดีต่อระบบร่างกายค่ะ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้มี พฤติกรรมในเรื่องของการออกกำลังกาย ดังนั้นเราต้องเลือกกิน เลือกรับประทาน รับประทานอาหารที่ให้พลังงานน้อย เพื่อที่จะให้ร่างกายดึงพลังงานที่ค้างอยู่ ออกมาใช้ ถ้าเราเลือกรับประทานอาหารที่มีพลังงานเยอะแล้ว ร่างกายก็มีพลังงานที่ค้างอยู่ ใช้ออกไม่หมดจะไปอุดตันตามเส้นเลือด สิ่งที่ตามมาคือไขมันไปอุดตันที่เส้นเลือดอวัยวะไหน อวัยวะนั้นจะอักเสบ เช่น ไปอุดตันที่ เส้นเลือดบริเวณไต ก็จะทำให้ไตวายฉับพลัน ไปอุดตันที่เส้นเลือดสมอง ก็จะทำให้เส้นเลือดสมองอุดตันและอักเสบ กลายเป็นตีบหรือแตก ไปอุดตันที่เส้นเลือดหัวใจ กลายเป็นเส้นเลือดหัวใจอักเสบ ต้องบอลลูน ต้องบายพาส เกิดจากพฤติกรรมการกิน หลีกเลี่ยงในเรื่องของพลังงานนะคะ ที่ให้พลังงานสูง เราหันมารับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น อาหารต้ม อาหารนึ่งนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงของหวาน เหล่านี้ค่ะ อย่างที่เรียนให้ทราบ ถ้าเราใช้พลังงานไม่หมด ร่างกาย ตรงนี้ค่ะ จะไปเกาะตามผนังเส้นเลือดต่างๆของร่างกาย อายุยังน้อยนะคะ ปรากฏโรคเรื้อรัง สูงมาก เกิดจากการบริโภคเป็นหลัก บางท่านก็ดื่มกาแฟที่เป็นกาแฟนม ทุกวัน บางท่านก็ดื่มเครื่องดื่มหวาน เช่น ชาเย็น โอวัลตินเย็น โกโก้เย็น เหล่านี้เป็นพลังงานสูงค่ะ เมื่อขาดการออกกำลังกายหรือการนำออกก็จะไปเกาะตามผนังหลอดเลือดต่างๆ อายุน้อยๆเราเจอความดัน อายุน้อยๆเราเจอเบาหวาน อายุน้อยๆเราเจอเกี่ยวกับไขมันสูง โรคเหล่านี้ค่ะสามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้ด้วยพฤติกรรมการกิน พฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ อยากให้ทุกคนหันมาดูแลตัวเอง เพราะอยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง และ ใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขค่ะ ห่างไกลกับคำว่าโรงพยาบาล เพราะคำว่าโรงพยาบาลคือรายจ่ายมหาศาลนั่นเองค่ะ